จะมีแต่ว่า ไม่เยอะค่ะพ่อน้องพีทเอามาเขาเหมือนว่า เพราะว่าที่บ้านหน้านี้คงไม่มีผักกระแยงค่ะเพราะว่าที่บ้านผักกระแยงเกิดปีละครั้งค่ะตามฤดูฝนตกเท่านั้นถึงจะได้กิน แต่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะผักกระแยงเราจะเอาแค่ดอกๆที่นิ่มๆอะค่ะพี่ๆค่ะแข็งๆเราก็จะตัดออกนะคะพี่ๆนี่ ทีนี้เราก็ตัดตัดเลยค่ะทำการตัดก็คือตัดแบบรวดเร็วเหมือนเดิมนะคะสักมาดูเลยค่ะวันนี้ก็จะแกงใส่กระดูกหมูนะคะพี่ๆก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วก็เดือดเลยค่ะแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย ใส่พริกเสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยค่ะเพราะว่าที่บ้านหน้านี้คงไม่มีผักกระแยงค่ะเพราะว่าที่บ้านผักกระแยงเกิดปีละครั้งค่ะตามฤดูฝนตกเท่านั้นถึงจะได้กิน แต่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะผักกระแยงเลยจ้ะตัดคลิปก็เร็วทำอะไรก็เร็ว ตัดตีนเห็ดนี่ก็เร็วมากค่ะแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว ทำการตัดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะว่าที่บ้านหน้านี้คงไม่มีผักกระแยงค่ะเพราะว่าที่บ้านผักกระแยงเกิดปีละครั้งค่ะตามฤดูฝนตกเท่านั้นถึงจะได้กิน แต่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะผักกระแยงว่าจะแพงหน่อยแต่ถ้าในบ้านนอกนี่จะถูกค่ะนี่ล้างน้ำแรกผ่านไปน้ำสองก็มาเลยค่ะ ก็คือล้างแบบรวดเร็วนะคะไม่รู้ว่าพี่ๆดูทันหรือเปล่าค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่า ไม่มีไง ก็เลยพอพอดีกว่าไม่มีเนาะหอมน้อยก็เอาดีกว่าไม่ได้ใช้ก็จะไม่หอมเลยอะไรประมาณนี้นะคะหลายวันมั้งก็เลยจะเสียค่ะก็เลยได้มานิดเดียวผักติ้ว แล้วก็ใส่ผักกระแยงลงไปค่ะก็ถือเป็นว่าเรียบร้อยก็พร้อมทานเลยค่ะพี่ๆก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะผักอีตูก็จะหอมเหมือนกันค่ะแต่โดยส่วนตัวแล้วก็คือชอบผักกระแยงมากกว่าค่ะจะอร่อยนี่ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาอีกแล้วค่ะวันนี้จะมาทำแกงเห็ดให้ดูนะคะพี่ๆค่ะก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เห็ดขอดูเลยค่ะวันนี้ก็จะแกงใส่กระดูกหมูนะคะพี่ๆก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วก็เดือดเลยค่ะแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย ใส่พริกเสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยค่ะเราจะเอาแค่ดอกๆที่นิ่มๆอะค่ะพี่ๆค่ะแข็งๆเราก็จะตัดออกนะคะพี่ๆนี่ ทีนี้เราก็ตัดตัดเลยค่ะทำการตัดก็คือตัดแบบรวดเร็วเหมือนเดิมนะคะสปอนมาจ้าเนื่องจากพ่อน้องพีทกลับมาจากบ้านค่ะพี่ๆค่ะ พ่อน้องพีทก็ได้เห็ดมาจากเห็ดขอนนะคะที่กรุงเทพไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไร พี่ๆนี่ทำการล้างผักกระแยงค่ะเราจะเอาไปทำการแกงใส่เห็ดมาจ้าเนื่องจากพ่อน้องพีทกลับมาจากบ้านค่ะพี่ๆค่ะ พ่อน้องพีทก็ได้เห็ดมาจากเห็ดขอนนะคะที่กรุงเทพไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไร พี่ๆนี่ทำการล้างผักกระแยงค่ะเราจะเอาไปทำการแกงใส่เห็ดมาดูเลยค่ะวันนี้ก็จะแกงใส่กระดูกหมูนะคะพี่ๆก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วก็เดือดเลยค่ะแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย ใส่พริกเสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยค่ะกรุงเทพไม่เหมือนที่บ้านหนูนี่จะบอกว่าหอมมาก แกงนี่ ได้ยินกลิ่นเลยแบบหอมสวยเลย แต่อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะ แต่ก็พอใช้ได้อยู่ เราจะเอาแค่ดอกๆที่นิ่มๆอะค่ะ พี่ๆค่ะ แข็งๆเราก็จะตัดออกนะคะ พี่ๆนี่ ทีนี้เราก็ตัดตัดเลยค่ะ ทำการตัดก็คือตัดแบบรวดเร็วเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าที่บ้านหน้านี้คงไม่มีผักกระแยงค่ะ เพราะว่าที่บ้านผักกระแยงเกิดปีละครั้งค่ะ ตามฤดูฝนตกเท่านั้นถึงจะได้กิน แต่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ ผักกระแยงว่าจะแพงหน่อย แต่ถ้าในบ้านนอกนี่จะถูกค่ะ นี่ล้างน้ำแรกผ่านไปน้ำสองก็มาเลยค่ะ ก็คือล้างแบบรวดเร็วนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆดูทันหรือเปล่า
ปิดฝาเลยค่ะ
สไตล์ของเรา มีแต่เร็วๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีช้า เร็วทุกอย่าง ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ ผักอีตูก็จะหอมเหมือนกันค่ะ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็คือชอบผักกระแยงมากกว่าค่ะ จะอร่อยนี่ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่า ไม่มีไง ก็เลยพอพอดีกว่าไม่มีเนาะ หอมน้อยก็เอา ดีกว่าไม่ได้ใช้ก็จะไม่หอมเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือกเอาที่อันสวยอันไม่สวยแล้วก็ทิ้งค่ะพี่ๆค่ะนี่ อันนี้ก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำการล้างเลยค่ะ เปิดน้ำใส่เลยนี่ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ ผักอีตูก็จะหอมเหมือนกันค่ะ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็คือชอบผักกระแยงมากกว่าค่ะ จะอร่อยนี่ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะว่าจะแพงหน่อย แต่ถ้าในบ้านนอกนี่จะถูกค่ะ นี่ล้างน้ำแรกผ่านไปน้ำสองก็มาเลยค่ะ ก็คือล้างแบบรวดเร็วนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆดูทันหรือเปล่า ล้างให้เป็นเร็วๆค่ะ จะได้ไม่ดูน่าเบื่อนี่ล้างเห็ดเสร็จนะคะ แล้วก็มาล้างผักกระแยงค่ะ ผักกระแยงไม่ได้ไม่ได้เอามาจากบ้านนะคะ ผักกระแยงซื้อที่ตลาดค่ะ เราจะเอาแค่ดอกๆที่นิ่มๆอะค่ะ พี่ๆค่ะ แข็งๆเราก็จะตัดออกนะคะ พี่ๆนี่ ทีนี้เราก็ตัดตัดเลยค่ะ ทำการตัดก็คือตัดแบบรวดเร็วเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าที่บ้านหน้านี้คงไม่มีผักกระแยงค่ะ เพราะว่าที่บ้านผักกระแยงเกิดปีละครั้งค่ะ ตามฤดูฝนตกเท่านั้นถึงจะได้กิน แต่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ ผักกระแยง ทีนี้หนูก็จะมาเทออกเลยค่ะ จะทำการตัด แข้งตัดขาตัดตีนเขาออกนั่นแหละ เออ ไม่รู้เขาเรียกอะไร ตัดออกตรงแข็งๆนะคะ นะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าไม่มีผักกระแยงอ่ะ ผักอีตูก็ได้นะคะ ใบอีตูหรือว่าเขาเรียกสะระแหน่หรือเปล่าที่กรุงเทพ ก็คือตอนล้างก็ไม่ได้เร็วนะ แต่ว่ามาตัดคลิปอะเพิ่มเวลา
ปิดฝาเลยค่ะ
นะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าไม่มีผักกระแยงอ่ะ ผักอีตูก็ได้นะคะ ใบอีตูหรือว่าเขาเรียกสะระแหน่หรือเปล่าที่กรุงเทพ เพราะว่าที่บ้านหน้านี้คงไม่มีผักกระแยงค่ะ เพราะว่าที่บ้านผักกระแยงเกิดปีละครั้งค่ะ ตามฤดูฝนตกเท่านั้นถึงจะได้กิน แต่ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ ผักกระแยงไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ ผักอีตูก็จะหอมเหมือนกันค่ะ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็คือชอบผักกระแยงมากกว่าค่ะ จะอร่อยนี่ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาดูเลยค่ะ วันนี้ก็จะแกงใส่กระดูกหมูนะคะ พี่ๆก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วก็เดือดเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปเลย ใส่พริกเสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยค่ะล้างให้เป็นเร็วๆค่ะจะได้ไม่ดูน่าเบื่อนี่ล้างเห็ดเสร็จนะคะแล้วก็มาล้างผักกระแยงค่ะผักกระแยงไม่ได้ไม่ได้เอามาจากบ้านนะคะผักกระแยงซื้อที่ตลาดค่ะ อย่างกรุงเทพไม่เหมือนที่บ้านหนูนี่จะบอกว่าหอมมาก แกงนี่ ได้ยินกลิ่นเลยแบบหอมสวยเลยแต่อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะแต่ก็พอใช้ได้อยู่ เป็นยังไงหน้าตาเห็ดเคยเห็นเคยได้กินกันไหมคะพี่ๆอยากจะบอกว่าชอบกินอยู่นะคะพี่ๆค่ะที่กรุงเทพเขาก็มีขายนะมาดูเลยค่ะวันนี้ก็จะแกงใส่กระดูกหมูนะคะพี่ๆก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วก็เดือดเลยค่ะแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย ใส่พริกเสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยค่ะหลายวันมั้งก็เลยจะเสียค่ะก็เลยได้มานิดเดียวผักติ้วแล้วก็ใส่ผักกระแยงลงไปค่ะก็ถือเป็นว่า
เรียบร้อยก็พร้อมทานเลยค่ะพี่ๆก็
ก็คือตอนล้างก็ไม่ได้เร็วนะแต่ว่ามาตัดคลิปอะเพิ่มเวลามาอีกแล้วค่ะวันนี้จะมาทำแกงเห็ดให้ดูนะคะพี่ๆค่ะก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เห็ดขอนกรุงเทพไม่เหมือนที่บ้านหนูนี่จะบอกว่าหอมมาก แกงนี่ ได้ยินกลิ่นเลยแบบหอมสวยเลยแต่อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะแต่ก็พอใช้ได้อยู่แล้วก็เลือกเอาที่อันสวยอันไม่สวยเราก็ทิ้งค่ะพี่ๆค่ะนี่ อันนี้ก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มาทำการล้างเลยค่ะเปิดน้ำใส่เลยนี่สไตล์ของเรา มีแต่เร็วๆเหมือนเดิมค่ะไม่มีช้า เร็วทุกอย่างพี่ๆนี่ทำการล้างผักกระแยงค่ะเราจะเอาไปทำการแกงใส่เห็ดนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าไม่มีผักกระแยงอ่ะผักอีตูก็ได้นะคะใบอีตูหรือว่าเขาเรียกสะระแหน่หรือเปล่าที่กรุงเทพ ก็คือตอนล้างก็ไม่ได้เร็วนะแต่ว่ามาตัดคลิปอะเพิ่มเวลานี้ ใส่เห็ดลงลงหม้อลงไปเลยค่ะนี่มี มีผักติ้วด้วยนะคะทำให้เปรี้ยวอะที่บ้านอะจะมีแต่ว่า ไม่เยอะค่ะเพราะน้องพีทเอามาเขาเหมือนว่า ล้างเลยจ้ะตัดคลิปก็เร็วทำอะไรก็เร็ว ตัดตีนเห็ดนี่ก็เร็วมากค่ะแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว ทำการตัดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะมาอีกแล้วค่ะวันนี้จะมาทำแกงเห็ดให้ดูนะคะพี่ๆค่ะก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เห็ดขอนนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าไม่มีผักกระแยงอ่ะผักอีตูก็ได้นะคะใบอีตูหรือว่าเขาเรียกสะระแหน่หรือเปล่าที่กรุงเทพว่าจะแพงหน่อยแต่ถ้าในบ้านนอกนี่จะถูกค่ะนี่ล้างน้ำแรกผ่านไปน้ำสองก็มาเลยค่ะ ก็คือล้างแบบรวดเร็วนะคะไม่รู้ว่าพี่ๆดูทันหรือเปล่าล้างให้เป็นเร็วๆค่ะจะได้ไม่ดูน่าเบื่อนี่ล้างเห็ดเสร็จนะคะแล้วก็มาล้างผักกระแยงค่ะผักกระแยงไม่ได้ไม่ได้เอามาจากบ้านนะคะผักกระแยงซื้อที่ตลาดค่ะ หลายหลายวันมั้งก็เลยจะเสียค่ะก็เลยได้มานิดเดียวผักติ้ว แล้วก็ใส่ผักกระแยงลงไปค่ะก็ถือเป็นว่า
เรียบร้อยก็พร้อมทานเลยค่ะพี่ๆก็
นะคะพี่ๆค่ะ ถ้าไม่มีผักกระแยงอ่ะผักอีตูก็ได้นะคะใบอีตูหรือว่าเขาเรียกสะระแหน่หรือเปล่าที่กรุงเทพอ่านี่ ใส่เห็ดลงลงหม้อลงไปเลยค่ะนี่มี มีผักติ้วด้วยนะคะทำให้เปรี้ยวอ่ะที่บ้านอ่ะล้างให้เป็นเร็วๆค่ะจะได้ไม่ดูน่าเบื่อนี่ล้างเห็ดเสร็จนะคะแล้วก็มาล้างผักกระแยงค่ะผักกระแยงไม่ได้ไม่ได้เอามาจากบ้านนะคะผักกระแยงซื้อที่ตลาดค่ะ ดูค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่า ไม่มีไง ก็เลยพอพอดีกว่าไม่มีเนาะหอมน้อยก็เอาดีกว่าไม่ได้ใช้ก็จะไม่หอมเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงหน้าตาเห็ดเคยเห็นเคยได้กินกันไหมคะพี่ๆอยากจะบอกว่าชอบกินอยู่นะคะพี่ๆค่ะที่กรุงเทพเขาก็มีขายนะแต่หลายวันมั้งก็เลยจะเสียค่ะก็เลยได้มานิดเดียวผักติ้วแล้วก็ใส่ผักกระแยงลงไปค่ะก็ถือเป็นว่า
เรียบร้อยก็พร้อมทานเลยค่ะพี่ๆก็
เราจะเอาแค่ดอกๆที่นิ่มๆอะค่ะพี่ๆค่ะแข็งๆแล้วก็จะตัดออกนะคะพี่ๆนี่ ทีนี้เราก็ตัดตัดเลยค่ะทำการตัดก็คือตัดแบบรวดเร็วเหมือนเดิมนะคะสไตล์ของเรา มีแต่เร็วๆเหมือนเดิมค่ะไม่มีช้า เร็วทุกอย่างค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่า